สวัสดีค่ะ วันนี้พาไปชมบรรยากาศท้องนาน้ำไม่ท่วมนะคะ ดูสิคะสวยสวยค่ะ ข้าวสวยมากค่ะ ล้มระเนระนาดก็มีนะคะ คงจะลมแรงละค่ะนี่ค่ะ สวยๆนะคะ ดูข้าวค่ะ งามมากค่ะเพื่อนๆดูด้านหน้านู้นนะคะ บรรยากาศสดชื่นมากค่ะ ท้องฟ้าก็ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะคะ ยังมีเมฆหมอกอยู่นะคะ ตรงนี้ก็คือสระปลานะคะ ก็จะมี ผักกระเฉดค่ะ ดอกเหลืองอลามงามเลยค่ะ สวยๆนะคะเพื่อนๆพามาชมค่ะ แดด แดดเริ่มออกมาแล้วนะคะ ดูค่ะ พาเพื่อนๆชมรอบๆนะคะ โอ้บรรยากาศดีมากค่ะ เดินไปพาเดินลัดเลาะไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ ค่ะพาเพื่อนๆมาชมนะคะ ข้าวตรงนี้จะงามกว่าทุกที่เลยนะคะ ดูสิคะ ด้านโน้นก็เหมือนกันค่ะ บรรยากาศสดชื่นดีจังเลยค่ะเพื่อนๆคะ ป่ากว้างมากค่ะ อันนี้เขาเรียกนาตอนบนนะคะ หรือเรียกว่านาโนนนั่นแหละค่ะ ไม่ใช่นาลุ่มนาลุ่มไปไม่ได้ค่ะ น้ำท่วมค่ะ อันนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะคะ ค่ะ ถ้าพายุมาอีกลูกหนึ่งก็คงจะท่วมเหมือนกันละค่ะ แต่กว่าจะท่วมข้าวก็สูงแล้วนะคะ ต้นใหญ่ต้นสูงมากค่ะเพื่อนๆดูสิคะ ว้าวดูบรรยากาศค่ะ เพื่อนๆมาชมนะคะ เดินไปรอบๆค่ะ เพื่อนๆดูชมข้าวนะคะ ต้นเนี่ยต้นต้นสูงแล้วนะคะ งามๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ โอ้โห ต้นสูงใหญ่มากค่ะ บรรยากาศนะคะ ต้นไม้เยอะมากค่ะ พาเพื่อนๆชมค่ะ ดูรอบๆนะคะเพื่อนๆงามงามค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็คือข้าวนะคะ ตรงนี้ก็จะล้มค่ะ ลมแรงค่ะ ต้นสูงใหญ่ก็จะล้มอย่างนี้ละค่ะ เขาเรียกลมหัวกุดนะคะลมหัวกุดเมื่อมาปั่นเขาจะเป็นแบบนี้ละค่ะ ต้นข้าวก็ระเนระนาดกันละค่ะกำลังออกรวงด้วยก็มีนะคะ ดูรวงเขาที่เขาอ่อนๆอยู่เลยค่ะ ดูมันจะเป็นข้าวเขาเรียกข้าวก่ำนะคะเห็นไหมคะ นี่ค่ะข้าวก่ำนะคะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะ เป็นข้าวก่ำค่ะ